สำหรับพี่น้องอสมทุกท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่าป่วยการหรือว่าเงินเดือนให้เร็วขึ้น เนื่องจากว่าวันที่ สิบห้า เมษายนอยู่ตรงกับวันสงกรานต์ก็จะต้องเลื่อนจ่ายเป็นวันที่ สิบสอง เมษายนแทน และที่สำคัญได้รับก่อนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และได้รับข่าวดีในเรื่องของการจ่ายเงินตกเบิกด้วย ส่วนจะเป็นการจ่ายแบบไหนอย่างไร พี่น้องอสมทั่วประเทศจะได้รับเงินค่าตอบแทนในอัตรา สองพัน บาทต่อเดือนต่อคน ในเดือนพฤษภาคมนี้ พร้อมกับการจ่ายเงินตกเบิกย้อนหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนตุลาคมเลย หลังจากมีการอนุมัติในเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดก็มีข่าวดีออกมายืนยันว่าในส่วนเรื่องของการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสม ทั่วประเทศมีการอนุมัติออกมา และอสมจะได้รับค่าป่วยการในอัตราใหม่ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ และตกเบิกย้อนหลังตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา รวมจ่ายจะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ เก้าพัน บาท และเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ สองพัน บาทเลย